มา Loy Krathong ด้วยกันนะครับ Loy Krathong สวัสดีครับเข้าสู่เทศกาลวัน Loy Krathong วันนี้ผมมา Loy Krathong มูไปหาสวัสดีครับ ครับก็สำหรับประเพณีวัน Loy Krathong นั้นก็จะมีความเชื่ออยู่ด้วยกันดังนี้ อย่างแรกเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้ใช้น้ำใช้ดื่มใช้กิน รวมถึงทั้งการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลงในแม่น้ำ 2. เป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประทับรอยพระบาทไว้ที่หาดทรายแม่น้ำนัมทานทีในประเทศอินเดีย 3. เป็นการลอยความทุกข์ความโศกรวมถึงทั้งโรคภัยต่างๆ ให้ลอยไปกับแม่น้ำ 4. ชาวไทยในภาคเหนือเขามีความเชื่อกันว่า การ Loy Krathong นั้นเป็นการบูชาพระอุปคุต ซึ่งตำนานที่เล่ากันไว้ว่า พระอุปคุตสามารถปราบพญามารลงได้ 5. ในวันเพ็ญเดือน12 วัน Loy Krathong นั้น มีพิธีอาบน้ำเพ็ญในเวลาเที่ยงคืน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์อยู่กึ่งกลางพอดี และเชื่อกันว่าผู้ใดได้อาบจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครับก็สรุปข้อมูลที่ได้มาอ้างอิงจากวิกิพีเดียสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไป Loy Krathong ซะก่อน สวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ คุณปลายฟ้าเหรอครับฮะไปลอยกับสามีเหมือนหัวใจแตกสลายยังไม่ทันได้ชวน เป็นกิ๊กเข้าแถมกักสามีไว้อีกโอ้ยช่วยด้วยใครที่ยังโสดช่วยด้วย